สวัสดีปีใหม่ครับคนดูก็ทุกคนเนี่ยไปเที่ยวปีใหม่ที่ไหนกันนะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยแล้วกันนะส่วนพี่เนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวนะครับนั่งทำงานทำคลิปให้น้องๆดูนะทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดทุกอย่างยกเว้น dislike นะครับผมคลิปนี้พี่ขอสองร้อยไลค์นะก็คลิปในวันนี้นะครับผมพี่จะมารีวิวรหัสเทพที่โคตรเทพเลยนะทุกคนซึ่งตอนนี้พี่ก็อยู่ในหน้าเว็บของพี่เองนะ PerKunGz Shop นะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยพี่ปักหมุดเอาไว้แล้วนะครับก็เป็นร้านขายไก่ตันของพี่นั่นเองนะก็มีของขายมากมายนะครับมีหกหมัดดับคู่โมจิตื่นอะไรพี่มีหมดเดี๋ยวพวกเผ่า วี สี่ ข้างสิบเนี่ยเดี๋ยวพี่หามาเติมให้นะครับคนดูแล้วก็ไก่ตันเจ็ดหมัดสมอพี่ก็มีนะทุกคนแล้วก็มีสินค้าใหม่เพิ่มเข้ามานะกดคลิกตรงนี้แล้วกดตรงนี้นะเลื่อนลงมานะครับทุกคนนี่ทุกคนจะเจอสุ่มรหัสเทพนะราคาสองบาทนะแล้วก็จะเจอรหัสเทพมากมายนะทุกคนและตอนนี้เนี่ยพี่ได้เติมไก่ตันเผ่าไซบอกกับเผ่ากูล วี สี่ ขั้นสิบมาแล้วนะทุกคนแต่ไอเผ่าไซบอกเนี่ยมันหมดนะผมไม่รู้ทำไมมันหมดเร็วแต่ว่าเผ่ากูลยังมีเหลืออยู่ก็มาซื้อกันได้นะครับทุกคนซึ่งรหัสที่พี่จะมารีวิวในวันนี้เนี่ยเป็นรหัสนี้นั่นเองนะทุกคนรหัสเทพผลถาวรสิบเจ็ดผล part หกมีขากุลราคา หมื่นเจ็ดพัน อา นะเผ่ามนุษย์ วี สี่ tier สิบรหัสสะอาดไร้หมวกด้วยนะคือรหัสมีขากุลเนี่ยส่วนใหญ่แบบมันจะไม่ค่อยสะอาดนะทุกคนแต่ว่าอันนี้เนี่ยพี่หามาได้นะแล้วเป็นสะอาดด้วยนะราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับทุกคนก็มาซื้อได้นะโอเคเดี๋ยวพี่จะรีวิวรหัสนี้แหละก็กดสั่งซื้อแล้วสั่งซื้อแล้วตกลงเลยโอเคครับคนดูตอนนี้พี่ก็อยู่ในรหัสเทพราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วนะครับคนดูก็นี่นะครับมีขากุดจริงนะทุกคนเนี่ยโอ้โหโคตรจิ๋วเลยบอกเลยนะขากุดนี้ราคาทั้ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อา นะทุกคนโคตรแพงอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูพวกของในรหัสกันดีกว่านะทุกคนก็เวลไม่ตันนะเงินสิบหกล้านก็ได้อยู่เงินม่วงพันเดียวเองเหรอน้อยไปแต่ก็ได้เดี๋ยวเรามาดูดาบกันดีกว่านะทุกคนดาบก็มีโยรุมีอะไรพวกนี้นะทุกคนปกติเลยนี่เดี๋ยวพี่เลื่อนให้ดูนะทุกคน ตามนี้ตามนี้ดูดู อ๋อ กระจงกระจก ไม่มีกีตาร์บูกว่ะไม่เป็นไรนะกันนะทุกคนให้อภัยได้เดี๋ยวเรามาดูผลปีศาจดีกว่าเขาบอกว่าผลเนี่ยเขาบอกว่าผลถาวรเนี่ยมีสิบเจ็ดผลนะทุกคนเดี๋ยวพี่มาเช็คกันดีกว่าว่ามีสิบเจ็ดผลจริงไหมจรวดหนึ่งสปินสองช็อปสามสปริงสี่ระเบิดห้าควันหกหนามเจ็ดไฟแปด falcon เก้าน้ำแข็งสิบตายสิบเอ็ดหนวดดำสิบสอง diamond สิบสามผล ghost สิบสี่ผลพาสิบห้าผลประตูสิบหกผลโมจิสิบเจ็ดนะทุกคนหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยเออหมดแล้วนะครับทุกคนสิบเจ็ดผลของจริงว่ะทุกคนไม่โม้นะนี่ไม่โม้นะเดี๋ยวขอดูก่อนเผ่า วี สี่ เนี่ยมีกี่เผ่านะทุกคนต้องเช็คตรงนี้ก่อนน่าจะมีเผ่าเดียวนะทุกคนเป็นเผ่ามนุษย์นะเดี๋ยวพี่ให้ดู game pass ด้วย game pass นี่มีกี่อันวะคูณสองบอสมีไหมมีเรือมีไหมเรือไม่มีเอ้ยเรือมีนี่ว่าคูณสองมันนี่มี mastery mastery มีเดี๋ยวรู้มีนะทุกคนน่าจะขาดหาผลนั้นเดียวที่เหลือน่าจะมีหมดนะครับก็ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวคนดูไม่เชื่อนะว่ามันเป็นเผ่ามนุษย์ วี สี่ tier สิบจริงเดี๋ยวพี่ไปเช็คให้ดูเลยโอเคครับคนดูตอนนี้พี่มาถึงแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่า วี สี่ tier สิบจริงไหม ดูครับ tier สิบจริงว่ะของจริงอยู่แล้วรหัสนี้มันตั้ง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มันจะไม่ tier สิบได้ไงวะ ก็ใครสนใจรหัสนี้นะครับผมลิงก์เว็บอยู่ใต้ล่างคลิปเลยพี่ปักหมุดไว้แล้วนะครับคนดูก็เดี๋ยวพี่จะเอารหัสนี้นะครับผมไปล่าค่าหัวให้ทุกคนดูเลย ก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยโอเคไปดูกันโอเคครับคนดูตอนนี้พี่ย้ายเซิร์ฟมาเหมือนจะเจอคนรออยู่ข้างนอกครับเดี๋ยวผมไปสู้เลยผลตึงๆก็โมจิเลยไหมทุกคนเล่นโมจิเลยมามามาจะเก่งแค่ไหนกันเชียววะคือรหัสนี้ไม่มีกีตาร์บุ๊กนะครับเสียดายนิดนึงนะแต่อย่างอื่นนี่คือตึงอ่ะโอ้ยผมกดผิดว่ะอ้าวโอ้ยโอ้ยเผ่ามนุษย์ลืมโดนมึงโดนนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอ้ยเอ้าทำไมกดไม่ติดโอ้ยเสียเสียเสียเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยยังหลอกยังหลอกยังหลอกไปไกลๆตีนไปไกลๆตีนโอ้โหโดนครับผมโดนครับโดนครับนั่นแหละชาร์จไปนั่นแหละอืมอืมเจ็บๆไปเป็นการตัดเคนนะครับคนดูเอ้ยผมจะกระโดดทำไมเป็นโรคอะไรเปอร์ใจเย็นใจเย็นยิงไปเลย <laughs> อ้าวเข้ามาโดนเองนะเฮ้ยสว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 ยโอ้ยเออนั่นแหละเออโอ้ยปิงเอ้าอ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มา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 โดนโอ้ยไม่ได้แดกเผ่ามนุษย์แล้วแรงด้วยนะเผ่ามนุษย์อ่ะโอ้ยเหี้ยโอ้ยจะตายนั่นแหละนั่นแหละตายอ้าวคุณพลาดแล้วอย่างเงี้ยอันนี้คือนายพลาดแล้วไงอืมตัดเคนไปโอ้ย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 เสียเสียเสมอเลยคือพี่เล่นเผ่าอื่นไม่ค่อยเป็นนะครับคนดูโอ้โหมันโคตรป่อเลยขอแก้ขอแก้ขอแก้ again again again
พี่พี่ผมอยากได้โยรุจังเลย
อยากได้โยรู้กันเหรอ ต้องนี่เลยมารู้ช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate เจ็ดเท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาอู้ผมเข้าใจแล้วทำไมตัวผมป่อครับคนดูผมไม่มีไอ้นี่ผมไม่มีแว่นตาโดฟาโอ้โหโคตรสวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดนครับโดนแน่นี่ผมยำเลยยำเอาให้เละอืมโอ้ยผมกดไม่ทันว่ะนี่ไงปึ๊บโดนโดนนี่ไงลงไปดินี่ไง combo โอ้โหโคตร combo มันเกือบแตกนะทุกคนเฮ้ยอย่าล้าอย่าล้าไอสัตว์โอ้ยหนียังเร็วอ่ะโอ้โคตรกลัวไอ้เหี้ยกลัวมึงก็ได้กลัวมึงก็ได้มานี่มานี่เลยโดนลำไปครับลำไปลำไปลำไปนั่นแหละสวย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 เอ้ยโอ้ยเกือบแตกเกือบแตกโอ้ยเหี้ยกูโดนครับแตกไหม โดนหัวแตกโอ้โหกว่าจะไปถึง มานี่มานี่ มานี่มันอะไรกันนักหนามันอะไรกันนักหนา โดน เอออ๋อ ผมไม่ติดเฉยอ๋อไม่โดน โดนโอ้ยไม่โดนอีก จะมาเล่นทำไมมุมนี้ฮะ นี่ไงนี่ไงลำไปหนึ่งที โอ้เกือบโดน โอ้ยมาเล่นทำไมมุมนี้วะกูเล่นไม่ถนัดเลยเฮีย โอ้ยเผ่ามนุษย์เหมือนกันนี่ไงเผ่ามนุษย์เหมือนกันเหรอเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันดูดเลือดผมเยอะ นายจะไปไหน โอ้เกือบโดน เออ โดนหัวแตกครับผมคิดเหรอว่าเองจะได้คิวพี่ไอ้น้องไม่ได้คิวหรอกเกือบไปแล้วเฮ้ยมามามา โอ้โหคือนายอยากลองกับเราใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยโดนว่ะ อืมโดนก็บ้าแล้ว กิ้งไปเลยครับเรียบร้อยครับควงสวิงไปหนึ่งที แล้วก็ต่อด้วยแบบนี้แล้วก็แบบนี้ลงมา combo one shot ทำไมมันพลาดได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ มันไม่ควรจะพลาดด้วยซ้ำมันไม่ควรจะพลาดด้วยซ้ำ ไปไหนวะโอ๊ย โดน เองโดนแล้วไอ้น้อง หัวแตก combo ชิวๆอ่ะครับคนดูรวดเร็วทันใจเลยจริงๆ spam easy อ่ะโลกเอ๋อนะอันนี้เอ๋อนะโอ้ยปล่อยมันไปแล้วกันนะครับทุกคนโอเคย้ายเซิร์ฟดีกว่าเฮ้ยมามานายมา พี วี พี กับเรา มาดิ เจอได้หมดอ่ะ เฮ้ยโดนครับโดนแล้วอันนี้โดนลำแล้ว ไม่รอดแล้วครับยังไงก็ไม่รอดผมบอกเลย ว่าไม่รอดโอ้โหนี่โมจินัดเดียวแน่นอนแปะหัวแตกเป็นไงครับคนดูร้านนี้แพงจัดอะ combo one shot ก็ง่ายด้วยนะครับโคตรอวยเลยว่ะแต่ก็จริงอะเออก็มันแพงก็มันคุ้มอะเนาะสู้เบ้าสู้เบ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเอามา โอ้โหผมปิด ping ก่อนแป๊บนึง มาครับเริ่มได้ว้าวว้าวว้าว โอ้ยน่ากลัวนะเนี่ย โดนครับผมมานี่นายมานี่เลยนายมานี่ได้ข่าวว่าโหดเหรอได้ข่าวว่าโหด ฮึบอืมแช่โอ้ยไม่มีคาบูชาแม่งเลย ลืมดูครับลืมดูเฉยๆหัวแตกนะเอาเอา แบะ นี่ไงเอาไม่โดนอีกทำไมมันยืนนิ่งวะคนดู อ๋อเฮ้ยมันหลบได้ไงอ่ะ มานี่ครับกิ้งใส่เลยกูกิ้งใส่เลยหัวแตกแน่นอนบึ้ม เรียบร้อยครับคิวฟรีเอาไม่ออกเกมเลยอะไรวะยังไม่ทันได้มงได้มันอะไรเลยงั้นก็เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยคลิปนี้พี่ขอสองร้อยไลค์นะครับผมสำหรับใครที่สนใจรหัสนี้นะครับผมสามารถไปซื้อได้ที่ลิงก์เว็บอยู่ใต้ล่างคลิปเลยพี่ปักหมุดเอาไว้แล้วสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ